พี่น้องเห็นหลายๆคนนะครับปลูกมันไปแล้ว ต้นมันเฮาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว ตายก็มีนะครับ บางคนนี่บ่งอกก็มีนะครับ บางคนขึ้นมาแต่ใบแล้วก็เหี่ยวนะครับ เพราะอีหยังครับ บางคนเนี่ย ตัวอย่างเช่นแปลงของผมเนี่ย ผมรอความชื้นในดินอยู่เด้เดือนมีนาคมนะครับ กลางเดือนมีนาคมเรารอให้ ฝนมันตกก่อนนะครับฝนตกมือนั่นแล้วก็มือต่อมาผมก็ยกปลูกเลย ถามว่ามันเพียงพอบ่ มันบ่เพียงพอครับ ความชื้นมันเกิดนะมันเกิดขึ้นมาได้ แต่พอถึงช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่หากมันกำลังขยาย ช่วงที่มันกำลังสร้างใบเนี่ย มันมาเจอกลางเดือนเมษายนนะครับเลื่อยสงกรานต์มาคือช่วงเนี่ย แดดมันจัดอุณหภูมิมันสูงกว่าที่เคยเป็นนะครับ ปกติเนี่ยอุณหภูมิบ้านเฮามันสิอยู่สามสิบแปด สามสิบเก้านะครับไล่ประมาณนี้ แต่ว่าช่วงนี้มัน ดีขึ้นไป สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะครับ ที่นี่หลายๆคนก็ปล่อยมันตายครับ บางคนเพิ่นมีทุนแหน่เพิ่นก็โสปลูกใหม่นะครับ บางคนมันก็ไปหาระบบน้ำมาใส่ แต่ว่าบ้านๆคือเฮาเนี่ยพี่น้องเอาเนี่ยเห็นบ่ ถังฉีดยาเนี่ย เอาปุ๋ยใส่ลงไปนำนะครับถ้ามันใหญ่มันเฮาเนี่ยมันใหญ่แล้วประมาณเดือนนึงแล้วนะ ใส่เลยประมาณเอ่อสองขีดนะครับหรือว่าสองปากกระป๋องนะครับประมาณนั้น แต่ว่าถ้ามันยังบ่ยังบ่ใหญ่มันเพิ่งปลูกได้ สิบมื้อสิบกว่ามื้อเนี่ยเนี่ยคือยังแปลงนี่ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งมื้อนี้ ก็เอาแค่กระป๋องเดียวพอนะครับแล้วก็ฉีดลงใส่นะครับ บัดนี้หัวฉีด เรื่องของหัวฉีด ผมอยากให้พี่น้องเอาหัวฉีดแบบเนี่ย เนี่ยแบบทั่วไปที่มันแถมมากับถังฉีดยาเนี่ย บัดนี้หมุนตัวนี้ออกมานะครับ หมุนไอ้นี่ออกมามันจะมีตัวกระจายน้ำอยู่ข้างในเอาตัวกระจายน้ำออกนะครับเอาตัวกระจายน้ำออกแล้วเราจะได้ปืนฉีดน้ำแบบนี้นะครับเวลาเราฉีดไป เห็นบ่ครับ เราจะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยววิธีฉีดเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับพี่น้องเห็นบ่ตาบนนี่แทบจะบ่งอกเลยนะครับของผมเห็นบ่ครับส่วนใหญ่เราจะแทงขึ้นมาจากข้างล่างนะครับเพราะว่าตาข้างบนมันเนี่ยมันเจออากาศร้อนเกินไปนะครับ มันก็บ่อยากงอกให้เฮานะครับ จะเป็นงอกขึ้นมาจากใต้ดินซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เวลาฉีดครับพี่น้องอ่ะเฮาก็เอาวางไว้จังซี่แหละนะแล้วก็อัดลงไปเลยนะครับ เนี่ย ปั๊บ แค่เนี้ยครับ แล้วก็ไปต้นต่อไปเลยนะครับพี่น้องเห็นบ่ ทั้งใต้เนี่ยมันจะไปเปียกอยู่ข้างล่างนะครับ ได้หลายมือครับมันก็เพียงพอที่จะให้ อ่าต้นมันที่ บ่ยอมงอกออกมานะครับได้แตกกระจายหักออกแล้วก็งอกออกมาได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับพี่น้อง ซอยๆกันไปครับเออมัน จังไรล่ะมันก็เลือกบ่ได้นะครับบางคนทุนฮ้อนเฮาก็บ่หลายนะครับก็ ดีกว่าเสียทิ่มนะครับดีกว่าปลูกใหม่นะครับพี่น้องย่อมเมื่อยจักน้อยนะครับ ถังนึงเนี่ยถังฉีดยานึงเนี่ย มันจะ หดได้อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยต้นนะครับจากที่ผมเคยลองมานะครับอืมได้อยู่ดอกครับหาสี่หาถังมือ